มาชน น้องเป้พร้อมยัง มาชน มาชน หนึ่งสองสาม อือหือ
ไข่แน่นเอียด
เฮ้ยอร่อย
หืม
อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาอีกแล้วพวกเราวันนี้นะคะ เดินทางออกจากบ้านเพื่อมาหาเมนูเด็ดๆ และแล้วเราก็ขับรถผ่านพระรามสองเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ จากพระรามสองเพื่อจะมาตามหาครัวในวังนะคะ
ในวัง
วันนี้ครัวในวังดูซิว่าเมนูเด็ดๆของครัวในวังมีอะไรบ้าง เราไปดูบรรยากาศข้างในกันก่อนเลยไปค่ะ มาเลยค่ะ ขออนุญาตใส่แมสนะคะ วันนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในครัวในวัง ตอนแรกเรานึกว่าโอ้โหเชฟเนี่ยจะต้องแบบ ทำงานอยู่ในในวังเก่ามาก่อนที่ไหนได้นะคะ นี่คืออยู่ในวังค่ะ อันนี้คืออารมณ์ในวัง บรรยากาศดีมากๆเลย ก็นั่งทานลมเย็นๆสบายๆ แต่เมนูเนี่ยเรายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่จอดรถอย่างกว้างขวางเลยนะคะ ก็เหมาะกับการพาครอบครัวมานั่งทานอาหารกัน น้องเป้รู้สึกดูดีไหม
ดูดีมาก แล้วก็แบบลมเย็น
เนาะ ลมเย็นสบายเลย แล้วก็มีเรือให้ขับด้วยนะคะ น่าจะน่าจะปลาเยอะด้วยที่นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ท้าดวลเมนูสดๆแน่นอนไปค่ะ ไปดูเมนูกันแล้วค่ะ ชิมชิลล์ ชาแนล อาหารพร้อมแล้วเป็นยังไงอาหารตรงหน้าพวกเรา
น่ากิน
น่ากิน
<laughs> วันน่ากินว่าวันนี้เมนูเด็ดนะคะ เมนูเด็ดเราจะพามากิน ปูค่ะ อันนี้คือปูนะคะ แต่คนที่จะกินปูได้แบบสุดยอดมากๆเนี่ย แขกรับเชิญพิเศษ <laughs> พิเศษเลยนะคะ ออกกล้องได้เลย เพราะชวนกันมากินปูนะคะ วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างดูก่อน อันนี้คือหอย
หอยแครงลวก
หอยแครงลวกนะคะกับน้ำจิ้มรสเด็ด เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ามันเด็ดจริงหรือเปล่า และอันนี้คือ
ผัด ผัดอ่ะ
เขาเรียกว่า
ปูผัดชา
เนื้อปูผัดพริกสดนะคะ อันนี้นะคะ เนื้อปูผัดพริกสดแบบนี้ นี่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 เนื้อปูผัดพริกสดนะคะ เดี๋ยว เนื้อปูผัดพริกสดเสร็จ แล้วก็ไปอีกหนึ่งเมนูก็คือ
ปูนึ่ง
ปูนึ่ง
ปูไข่นึ่งค่ะนะคะ นี่คือปูไข่นึ่งนี่คือปูไข่นึ่ง เดี๋ยวเราจะมาสโลว์กันเต็มๆนะคะ ยังไม่สะใจ อันนี้คือ
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง นี่นะคะ ปูไข่ดอง
อันนี้
แล้วก็อันนี้คือ
อะไรอะ
ต้มส้มปลากระบอกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไล่ไปเลย ชิมก่อนว่าซีฟู้ดที่นี่เด็ดจริงหรือเปล่า นี่ไปเมนูที่หนึ่งเลย ลุยนะคะเดี๋ยวกินเผื่อ แมวมือยาวไม่ต้องห่วงเลยนะคะลูกชายมือยาวนะ ตัวเดียวมันจะสะใจไหมนี่
ไม่
นี่มันต้องกินอย่างนี้กินแบบหืม น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้มเป็นไง
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหมอ่ะ ตักตักราดเลยดิ แน่ นี่นะ กล้าไหมน้องน้องเป้กล้าไหม
ไม่กล้า
เอาหน่อยสิน้ำจิ้มเด็ดจริงเปล่า นี่ต้องต้องขอเอี่ยวรู้สึกว่าน้ำจิ้มเขาจะแซ่บมากเลยนะคะอันนี้คือหอยแครงลวก อือหือ
อร่อย
น้ำจิ้มผ่านอ่ะซีฟู้ดเขาสุดยอดเลยอ่ะ อือหือ ได้ไหมเอาอีกไหม
สุดยอด
ขอต่ออีกขอต่ออีกนะคะ ต้องบอกไปไวๆเดี๋ยวจะได้ไปถึงปูไวๆ อือหือ
ต่อไป
ต่อไป เมนู
ปู
ปู ผัดพริกสด ผัดพริกสดเหมือนว่าผัดป่าอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะ จากประสบการณ์นะ
ไม่ต่ำกว่าสามขีด
ปูเนื้อเอเขาเรียก ปูที่เขาแกะแล้วอะค่ะโลละนะ ถ้าหน้านี้น่าจะหลักพัน ที่เคยซื้อกิโลละนะคะกิโลกรัมละแต่วันนี้เรามาเป็นจานที่ครัวในวังค่ะ หืม
เฮ้ยทำไมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เนื้อเนื้อแน่นมาก เต็มปากเลย สองเต็มปากนึงอือหือ อร่อย คิวต่อไป ปูนี้ผ่านแล้วนะนัวมากชิมไหมยัง
ชิมเลย
ชิมแล้ว ลุยปูไข่
หนึ่ง
ปูไข่นึ่ง เดี๋ยวดูดิ น้องเป้ลองไหม นี่อืม มา ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน กล้าเยอะๆสิเยอะๆสินี่นะคะ ต้องกินอย่างนี้ใครกินก่อน
ไป
กินเลย
<laughs> ให้แม่ไก่กินก่อนนะฮะ ต้องน้ำจิ้มเยอะๆ
หมดถ้วย
พร้อมกัน พร้อมกัน อันนี้ตัวเดียวนะเกือบครึ่งกิโลนะคะตัวนี้ เอ้ยเอ้ยอู้
สดของสดให้กิน
ลองลองน้องลองดูดิ เอานิดนึงนิดนึงเพราะว่ารสจะจัดมากน้ำจิ้มรสจัดมาก พร้อมมาชน
อ่ะ
มาชน น้องเป้พร้อมยัง มาชน มาชน หนึ่งสองสาม อือหือ
อืม ไข่แน่นเอียด
เฮ้ยอร่อย
อืม
อร่อย
เฮ้ยอร่อย นะ อืมอือหือมีต่อด้วยมีแทะเมื่อกี้ขอลองนะ เอาละ นี่ดูตัวสิเกือบครึ่งกิโลนะคะตัวนี้ปูไข่ ปูไข่นึ่ง จริงๆมีทั้งแบบนึ่งธรรมดาและนึ่งลมสดแต่เราขอเลือกเป็นนึ่งธรรมดานะคะ คิวต่อไป
อืม
ปูไข่
ไข่ดอง
ดอง ปูไข่ดองเนี่ย ถ้าทำไม่ดีกินไม่ได้เลยนะปูไข่ดองเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากสดแล้วเนี่ยต้องทำมันให้เป็นเนี่ยเขาซอยมาอย่างนี้เลย เขาซอยมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะพี่ไปมือทานลองชิมดูสิ มือทานก็เท่ากับเหมือนกับสดนั่นแหละแต่ มันจะมีเทคนิคในการทำที่ให้ไม่คาวนะ ต้องฟีด ต้องฟีดแล้วล้างให้ดี แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่นี่เขาล้างด้วยอะไรนะคะ
น้องเป้เอาป่ะ
อ่าน้องเป้กล้าไหม โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยอู้ ไม่มองเลยนะลุยเลยนะคะมันอร่อยมาก อืม บอกได้เลย ไม่เคยกินปูไข่ดองเป็นครั้งแรกทิพวรรณก็ยังลองชิมให้ดู นับหนึ่งถึงสิบอร่อยไหม หวานไหม
หวาน
หวาน อืม
น้องเป้ยังไม่จบกับปูไข่
เฮ้ย สดอ่ะ อืม ได้เลยได้เลย แกกล้าไหม ปูไข่ดองไม่กล้ากิน แต่กำตอนนี้กำลังสนุกกับปูไข่นึ่งอือหือเอาแหละเราลุยเลย
ใช่
อือหือ
นี่ไง เหลืออีกอย่างหนึ่ง
อะไร
นี่ไง
อืม ต้องกินต่อใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นเราตักมาเลย ปลากระบอกต้มส้มอันนี้นี่ของชอบของแม่ไก่เลยนะ ดูซิว่ามันจะนัวไม่นัว คนอื่นกินเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็น ก็คือต้มนี่แหละ อืม อือ หลังจากกินปูไข่ดองแล้ว มันโอเคเลย มันมีกลิ่นของขิง กับบรรยากาศโล่งๆนะคะ ร้านอาหารที่เปิดมาเนี่ยไม่ได้แออัดอะไรเลยที่เราเลือกเมนเอ่อเลือกสถานที่ที่เรามานั่งกินกันนะที่เราถอดแมสกินได้อย่างสบายเพราะมีลมโกรกนะฮะวันนี้เราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ อือใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ เรียบร้อยผลงานของพวกเราทั้งหมดเลยนะคะน้องเป้ชอบอะไร
ชอบปูไข่นึ่ง
ปูไข่นึ่งจากที่ไม่เคยกินเลยนะปกติจะไม่กินนะวันนี้ชอบมากเป็นครั้งแรกพี่ไปชอบอะไร
ใช่
หอยแครง
หอยแครง
หอยแครงกับอันนี้
ปู
ไข่ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองนะคะก็คุณแม่ก็ชอบพริกสดค่ะรสจัดจ้านนะคะแล้วก็ต้มส้มปลากระบอกนะเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วเราก็มีอีกหนึ่งเมนูที่เข้ามาเสริมให้กับพวกเรารู้สึกว่าเฮ้ยได้มีผักบ้างนะกะหล่ำฉ่าน้ำปลาถือว่าเมนูวันนี้ที่พวกเราจัดกันมาเนี่ย ยอดเยี่ยมค่ะผ่านนะคะอยู่ที่ไหนเอ่ยวันนี้เรานั่งกันอยู่ที่ไหน ครัวในวังซีฟู้ดนะคะสุดยอดมากๆเลยที่อำเภอบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรสาครนี่เองนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ช่องชิมชิล ชาแนล ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ช่องชิมชิล ชาแนล ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ